ใหญ่มาก อู้ กุ้งตัวใหญ่มาก สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวแซลมอนดองซีอิ๊วเกาหลี ของโคเรียดองนะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มจ้ะ น้ำจิ้มซีฟู้ดสองรสชาติ เรามาชิมกันเลย หอม ชิมก่อน อย่าเพิ่งกินน้ำจิ้ม นุ่มอ่ะทุกคน มันนุ่มๆ หอมๆ เราลองน้ำจิ้มก่อนนะ ใหญ่มาก ไป เปรี้ยวแซ่บ โอ้ อันนี้น่าจะเป็นรสเผ็ดนิดนึง ชอบรสนี้มากกว่า อู้ กุ้งตัวใหญ่ โอ้ กุ้งตัวใหญ่มาก เราได้ยินแต่ชื่อเสียงของเขา ไม่คาวเลย เนื้อเด้งมากกุ้ง โอ้ กุ้งคือเด้งแน่น แซลมอนคือหนึบหวาน บ๊ายบายค่ะ